ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับ มาสอน แมงละงำนี่แมงละงำ แล้วก็ฮวกหาฮีนะครับฮวกหาฮี อันนี้มีแมงละงำครับ บรรยากาศ ตอนแรกครับ อากาศ ว่าสิบ้านเขาพี่น้องแต่ว่าน้ำไหล ก็เลยสิมาสูบครับ สูบแล้วก็สิซ้อนฮวก ฮวกหาฮีครับ แมงละงำครับพี่น้อง ละงำตัวเล็กๆเมื่อเขาโตขึ้นนะครับเขาก็จะเป็นแมงหัวข้อ แมงหัวข้อครับนี่ครับ แมงละงำปนครับพี่น้องอันนี้ฮวกหาฮีฮวกหาฮีครับ เห็นไหมพี่น้อง บ่ท่านใดอยู่ครับน้ำบ่ท่านบก ครับ ครับมีอู้ กบเต้นออก พี่น้องเบิ้ง แมงละง่ำครับ อันนี้แมงเอียงแมงคอปเตอร์ นี่ขึ้นก็สิเป็นแมงหัวขอใหญ่ครับ
แมงปอ
แมงหัวขอ แมลงปอ แมงละง่ำ นะครับพี่น้อง นี่ขนาดครับพวน ปนพี่น้องปน ของแสบอีสานครับ ปนแมงละงำ ลายปีนี่ลายลายลาย แมงละงำ เคลียร์ลงไปเคลียร์ลงไป
หลายจนหาโตบ่เห็น
หลายครับ
ข้าวหอม
ข้าวหอมเธอมาอะไรหรอ ข้าวหอมเธอมาอะไรเธอมาเล่นน้ำหรอ หวกครับหวกหวก พี่น้องหวกหวกจริงๆไม่ได้ตัวแสดงนะครับอันนี้เป็นหวกจริงๆนะครับ ไม่ได้ไปซื้อตลาดมาปล่อยครับ ไปใกล้เที่ยงนะเที่ยงหอนเลย เอาเบิ้ง แล้วตัวบะยี่ครับตัวน้อยๆ อาจจะเป็นแมงหัวข้อน้อยนะครับ นะ ไต่เงียบๆเงียบๆพี่น้อง แมงละงำน้อย นี่อุ้ยมาหลายคักแท้ เอา แต่แมงละงำครับอ้อยต้อย แมงละงำ น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ไปโกดๆอยู่ครับเนี่ย งามไม่ดีเด้ครับ
แมงละงำ
แมงละงำ กินแล้วหนางำ เป็นยังก็ซื้อแมงละงำ แปลกดีแมงหัวข้อครับนี่ก็จะเป็นแมลงปอ เอาเอิ้นแมงละงำ จะจับเครื่องนะหอมจะจับเครื่องนะลูกมันฮ้อน โอ้หวกหาฮีครับ
ข้าวหอมมี
ข้าวหอมทำไมเธอไม่มาซ่อนหวกีล่ะข้าวหอม
มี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 ม
ทำไมไม่มาซ่อนหวกล่ะข้าวหอม ทำไมเธอไม่ซ่อนแมงละงำล่ะข้าวหอม
เมียบ่ เขามีกินปนแมงละงำบ่
หอมแมงตะเตา โอ้ แมงตะเตาแมงขี้สีครับแมงขี้สี แมงขี้สี นี่แมงตะเตา โอ้
โอ้ย
ปล่อยหรอปะ หลายปวดได้ปล่อย นี่แมงอีดครับแมงอีด โอ้
โอ้ย
ทิมเบิร์ดทุกตัว
<laughs>
บรรยากาศแรงๆครับกับการส่อนหวก แบบวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เป็นจังไดเนาะผู้ดำหน้าครับ เก็บแอวบ่เนาะ ทางนี้บ่ทันได้ดำครับวาน แต่ว่าน้ำไหลครับ ไต่โคกๆอยู่ แต่ตัวนี้น้อยบ่ทันตัวนี้ แต่ตัวนี้น้อย แมงระงำอีสานบ้านเฮาครับ ปนครับ บีบบักนาวใส่
บักพริกเผ็ดๆจักหน่อย
เผ็ดๆ บาดนี้เสริมหน่อไม้ เอาซี้นงัวมาแลกกัน ห่วย
ซี้นงัว
เอาซี้นงัวครับเว้ย ซี้นงัวมาแลกก็เอาซี้นงัวนะครับ ฮวกหาฮี ไปเรื่อยๆครับ ส่อนไปเรื่อยๆ โอ้ย แมงดาครับพี่น้อง แมงดา เอาสมบูรณ์นี่คนน่ะ แมงดา แมงดายีครับ แมงดา ลงไป
น้ำบ่ทันได้ข้นเนาะ
บ่ทันได้ข้นแน่ ฮวกหาฮี มีแต่ตาเหลี่ยมๆ ครับ สุดยอดมนุษย์ เพิ่นล่ะ โอ้ย มาพี่น้องมา มาเบิ่ง สอนบ่ได้ดอก มันเป็นไฮ่นา เพิ่นล่ะ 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 เยอะมาก ครับ แมงอีดบาด นี่คือแมงอีด อ้วนขนาดนี้แมงอีด ให้เพิ่นได้โมโหนะ เพิ่นตอดเด้นี่ เคลียร์ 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 ให้เพิ่นได้โมโห เพิ่นสิตอด นี่ฮวกหาฮีครับ ฮวกยังฮวกเขียดน้อย บ่ต้องใส่ขี้ ขมอำลำ หวานเพียพุ้นนะครับ ขมขี้ตม <laughs> น่ะ บ่ เห็นแล้ว พี่น้องเบิ่งนะ ฮวก ฮวกพี่น้อง ฮวก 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 สุดยอด